เฮ้ย อ่าสวัสดีครับแบดคาโกไบครับวันนี้ ก็ อ่าพอดีเราจะทำภารกิจอย่างหนึ่งคือ ไปซื้อไข่ เนื่องจากว่า เปิดประตูเปิดตู้เย็นมาแล้วไข่หมด โอ้ย ตาย ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะขับจักรยานไปซื้อไข่กัน นะครับ ก็ อ่าพอดีนี่วันนี้มีอะไรมานำเสนอด้วยเพิ่งสั่งเสื้อมาเจ๋งๆเลย เดี๋ยวเราจะให้ดูกันว่า เสื้อมันเป็นยังไง ครับ คือผมสั่งเสื้อมาเพื่อจะเอามาทำเป็นชุดใส่กล้องนะ เดี๋ยวดูกัน นี่บอกได้เลยว่าแม่ง feel โคตรจริงอ่ะ เพราะว่า มันเป็นเรื่องจริง เข้าครัวไปเสร็จปุ๊บ ถามว่าจะไปทำไข่เจียวกินไงไข่หมด อันนี้ของจริงไม่ไม่มีมุก ไม่มีทำคอนเทนต์ โอเค เดี๋ยวเราก็ขับไป จะไปซื้อไข่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ก็ใช้ระยะเวลาเออประมาณสักสามกิโลได้นะ สามสี่กิโล ก็มีตัดสินใจออกถนนใหญ่นะ เราจะขับเป็นวงกลม แล้วเดี๋ยวก็คือไปที่ตลาดอยู่ใกล้ๆแถว สายสองครับ ครับ โอเคแล้วก็ ตอนนี้ก็คือเราก็ใช้เปิดระบบของระบบช่วยปั่นไปด้วย ก็จะเหนื่อยน้อยลง ความจริงแล้วมันไม่ได้เหนื่อยอะไร มันเหนื่อยแค่ที่แบบว่า ลมมันต้าน มันต้านลมแค่นั้นเอง ก็มีระบบเราก็ใช้ระบบไป จะทำให้เราเดินทางไปได้ไกลขึ้น ใช่ ตอนนี้เราก็เดินทางมาได้ครึ่งทางแล้วครับ เร็วไหม หรือใช้ได้ มาจ้องอยู่ พี่ไข่แผงอะไร เบอร์ศูนย์ ร้อยหกห้า ถึงแล้ว เสียได้ ได้เหงื่อเล็กน้อยโอเคไปสั่งไข่ปั๊บ
ใส่เป็นถุงละสิบห้าฟอง
ใช่ครับ เข้าสายสองพี่ ไม่ไปไหนนี่มาซื้อไข่อย่างเดียว ไข่คือเข้าบ้านแล้ว คือเหมือนว่า เข้าบ้านจะทำในครัวแล้วจะทำไข่กินแล้วไข่หมดตู้เย็น <laughs> ก็เลยปั่นแบบออกกำลังกายด้วย อ๋อแล้วก็ ปั่นได้ครับปั่นได้ โอเคเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวกลับขอบคุณมากนะครับ โอเคครับ เอ่อตอนนี้มันก็ คือแบตเตอรี่ผมเหลืออยู่ประมาณ ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ก็เลยไม่รู้ว่ามันจะพอมันไม่รู้ว่ามันจะพอหรือเปล่า ถ้ามันดับก็คงจะดับไปเลย โอเคเดี๋ยวถ่ายอีกที ก็ได้ไข่มาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้ของมาแล้ว แล้วก็ผมก็เก็บไว้ในตะกร้าเนี่ย แบบเนี้ย เดี๋ยวเราขับไปดูกันว่า ตะกร้าจะเป็นยังไงบ้างประสิทธิภาพมันใช้งานได้ไหม โอเค ติดลมสบาย ซื้อไข่ยังไงให้ได้สุขภาพคือแบบที่นี่แหละ ขับรถมาซื้อธรรมดามันก็ไม่แปลกอ่ะความไม่สนุก คือ ขับคาร์โก้มาซื้อไข่มันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะมันก็ได้ feel แบบ มันๆขับมอเตอร์ไซค์ก็อีกแบบหนึ่งแต่ขับจักรยานมันก็เราก็ได้แบบออกแรงไปด้วยไง หรือว่าเราได้ออกกำลังกายไปในตัว เนี่ย เอาไข่ไว้ ที่เอ่อ หน้าคาโก้ เสน่ห์ของมันจักรยานคาโก้ หรือว่าจักรยานทุกชนิดอ่ะ เสน่ห์ของมันก็คือการปั่นนะครับ นอกจากเร็วอย่างเดียวคงไม่สนุก บิดอย่างเดียวไม่สนุก ยังไงมันต้องปั่น และนี่คงเป็นอีกคลิปหนึ่งครับที่ ทำให้เรารู้ว่าการไปซื้อไข่แบบสนุกสนุก มันก็ไปได้ด้วยจักรยานคาร์โก้ไอฮอต สนุกดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ อันนี้ไม่ใช่ดราม่าอันนี้ของจริง ไข่หมด เย้ถึงแล้ว โอ้สวยงามดีไม่มีแตกครับร้อย